อัศวินดำจันที่13บสาธันวาคมที่เพิ่งผ่านมาเองครับซ้ายมือเบอิกเริกปิ่นสินชัยขวามือวีรพลสหบพ,พรมพิกัด117ปอนด์ที่เวทีราชดำเนินนี่คือสึกลางตาของยอดมวยแห่งจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับคนนี้วีรพลสาบพ,พรมครับแชมปเปี้ยนสารุ่น3สเส้นนะครับร0 8 1 1 2 115กางเกงสีส้มแดงนี่แชมเปี้ยนเข้มขัดรุ่น112ปอฟอนสองสมัย2คนนี่เข้มขัด5เส้นนะครับ วีระพลน้ำมวยโคราชเบิกเรื่องนั้นมวยจากนางรองบุรีรัมย์ในคุณสเวเกเป็นสินชัยครับผู้จัดศึกแล้วก็หัวหน้าคณะของเงงเกงสีส้มแดงกรรมการตีะระฆังเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พันเอกบรรจุอ,องคแสงคุณแล้วนะครับเป็นกรรมการโกมลพัฒนาพักดีนะครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นกงงเกงน้ำเงินครับวีระพลสพรมเข็มขัดสามเส้นกับแชมปเปี้ยนสามรุ่น แฝกปักหน้ากางเกงว่าพระการหน้าขลึมนะครับเพราะว่าวิพรพลในแกเป็นคนยิ้มยากไฟนี้คือไฟที่สามของมวยคู่นี้นะครับสองไฟที่ผ่านมานั้นเบิกเริ่อกางเกงแดงครับเป็นผู้ชนะวิพรพลก็มาล้างตาครับมวยนี่ค่าตัวเกือบเกือบสองแสนด้วยกันทั้งคู่ครับสูงสุดได้แสนแปดเท่ากันจังหวะฝีมือครับยังไม่เข้านักไปทางกํลาลังภายในครับ มีรปนันเคยแพ้แซมสันส้นแล้วก็น็อกแซมสันส้นมาเขีย er ข้างล่างเบาๆคู่นี้นี่แหมผ่านมวยชื่อระดับหุประกาศเรียกเฮียมาแล้วทั้งสิน้นเขียนิ่มๆทีนึงวางแข้งเบอร์เกอร์นี่ออกแข้งเร็วนะครับนี่เป็นนักมวยที่มีครอบครัวแล้วแล้วก็มีลูกแล้วด้วยกันทั้งคู่เลยครับแต่ว่ารักษาเนื้อตัวดีมากครับ วีรพลในย่างยี่ิบหกบรเนั้นย่าง27สมวยจังหวัดรีมือน,นี่ชกได้นานครับและทั้งคู่นั้นเป็นระดับ IQ 180รพอๆกันด้วยยับทีหนึ่งหมุนวนครับเขียนิ่มๆไปทีนึงแหววางแข้งแน่นครับตบซ้ายไปทีนึง กรรมการนี่กรรมการระดับ41เหมือนกันครับทงศักเจเรญพงศ์ี่แหมทันเกมอารมณ์ดีไม่เครียดกรรมการเรียนจบปริญญาโทนะครับไม่ธรรมดาเขี่ยข้างล่างลูกเจาะยางของวิรพลในพักหลังนี่น่ากลัวนะครับเจาะขนาดแซมสั้นนี่เดินแทบไม่ได้มาแล้วแล้วก่อนจะน็อกด้วยหมัดนะครับ แซมซันเนี่ยเคยแพทย้ทคนกคเกินองเอาวีพรพลสัพรมมังเก็ตต้งแต่ไปแล้วครับเขีย่ยข้างล่างทีหนึ่งเลื้อไม่ได้ครัแกเจาะแรงครับยับรบกวนว้ายนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ขึ้นมาก็แหมเสมอไหนเสมอกันเลยครับมวยคุณนี้มาเพือกวางข้างตบซ้ายไม่เข้า ถีบน้ำไปอีกเขี่ยข้างล่างแม่ลูกเจาะยางอันตรายนะครับอย่าไปล้อเล่นกับวิรพล,ลทีสองทีพอทนได้แต่ว่าโดนหลายๆทีซ้ำๆจุดเดิมนี่เจ็บครับยืนไม่อยู่ยางรั่วยางแตกได้ง่ายวางแข้งไถไม้ปัดหมดยกทีหนึ่ง นี่คือสุดยอดของมวยจ่ะพิมือกระดูกครับเจาะยางและดูวันที่เจาะยางแซมสันครับดูครับแซมสันโดนเจาะยางนะครับเจ็บขาเลยครับและสุดท้ายโดนน็อกด้วยหมัดเจาะยางเลยครับแซมสันโกงตัวหนีเลยนะครับเผลอไม่ได้ครับแกจาอยางเจ็บเลยนะครับพอระวังยางคราวนี้เล่นบนเลยครับ เจาะใ่กันแล้วครับแล้วก็โดนอย่างนี้ครับแซมซันโค่นเลยครับกรรมการนับแล้วนะครับและไฟนี้ครับแซมซันโดนเจาะยางยืนไม่อยู่แล้วโดนดูครับเหลอแกก็ยิงบนเลยครับเี่ครับนับที่สองอือดูครับชูคำปันกรมั่นใจวีรพลสาพรมผักหลังมีหลายอย่างครับและดูครับอัปคัดอัปคัดยิงตรง สุดท้ายเราแซมสันก็ยืนไม่ได้ครับแพ้ทเทคนิคเกอิลน็อกเอาท์นี่แหละครับแมม่ตีลังกาโชว์ได่อีกรอบหนึ่งและดูนี่ครับเจาะออยางเผลอไม่ได้ฮันดัวโทสเวกเป็นสินชัยครับมาสอนเบิร์กเกิกสอนไปก็ชำเลืองฝั่งตรงข้ามมาสอนอยังไงยกที่สองครับ หมดยกที่หนึ่งราคาเสมอน้ําเงินกับเสมอวีะระพลท่านผู้ชมอยากกระพริบตาครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ครับเหนือความคาดหมายนะครับมวยจังหวะฝีมือเก่งกันว่าจะสู้กันถึงยกสุดท้ายแต่ปรากฏว่าแหมเผลอไม่ได้ครัดเดียวก็ไปเลยครับใครอยู่ใครไปครับอยากกระพริบตาวีระพลเดินเข้าไปหาเหมือนเดิมมีถีบนำเอาครับต้องระวังแข้งของเบิกเรืครับเร็วม,ม,มากและเกบอาวุธเก่งด้วย ีรพลมีทีนําจู้จี้จุกจิกไปเรื่อยครับเขียข้างล่างเขียยข้างล่างอีกโอ้โหลูกนี้หล่นเลยครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับือดูแทบไม่ทันเลยครับดูเหมือนไม่แรงแต่ว่าเข้าจุดโฟกัสพอดีเลยครับโอ้โหดูครับลุกไม่ขึ้นเลยครับต้องมาพยุงครับสะบัดคอ ว่าเวลาพลมาขอโทษสอพยครับเงือยังไม่ทันซึมทั้งคู่เลยนะครับป๊อกเดียวก็ไปเลยครับเหมือนไม่แรงไม่หนักแต่ว่ามันเข้าจุดโฟกัสพอดีครับดูครับขวาลูกนี้ครับพยายามจะลุกเหมือนกันครับซ้ายแล้วก็ขวาตามครับดูครับขยับจะลุกแต่ลุกไม่ขึ้นครับดูครับจะลุกลุกไม่ขึ้นนับสิบเลยครับดูอีกครั้งครับ ดูเกืไม่ทันครับแม่ยกไหล่บางพอดีเลยครับสุดหวบลงไปครับเป็นการจบศึกครั้งนี้อย่างรวดเร็วเกินความคาดหมายอีกครั้งนะครับสุดกำปั้นพอดีครับแต่ว่าแขนและไหล่ของเบอร์กเกอร์ม,มาบาังจนมองไม่ชัดเลยครับ กวางแข้งตบซ้ายไม่เข้าถีบน้ำไปอีกเขี่ยข้างล่างแม่ลูกเจาะยางอันตรายนะครับอย่าไปล้อเล่นกับวิรพลทีสองทีพอทนได้แต่ว่าโดนหลายๆทีซ้ำๆจุดเดิมนี่เจ็บครับยืนไม่อยู่ยางรั่วยางแตกได้ง่ายวางแข้งถไถไม้ปัดหมดยกทีมหนึ่ง นี่คือสุดยอดของมวยจังหวัดพิมมือก็ดูครับเจาะยางและดูวันที่เจาะยางแซมสันครับดูครับแซมสันโดนเจาะยางนะครับเจ็บขาเลยครับและสุดท้ายโดนน็อกด้วยหมัดเจาะยางเลยครับแซมสันโก่งตัวหนีเลยนะครับเผลอไม่ได้ครับแกเจาะยางเจ็บเลยนะครับพอระวังยางคราวนี้เล่นบนเลยครับ ตอยากกันแล้วครับเลยยับทีหนึง่งหมุนวนครับเขียนนิ่มๆไปทีหนึง่งแม่วางแข้งแน่นครับตบซ้ายไปทีหนึง่งกรรมการี่กรรมการระดับ41เหมือนกันครับทรงศักเจเรญพงศ์ี่แม่พันเกมอารมณ์ดีไม่เครียดกรรมการเรียนจบปริญญาโทนะครับมาธรรมดา เขียข้างล่างลูกเจาะยางของวิพรพลในพักหลังนี่น่ากลัวนะครับเจาะขนาดแซมสันนี่เดินแทบไม่ได้มาแล้วแล้วก่อนจะน็อกด้วยหมัดนะครับแซมสันเนี่ยเคยแพทย้ทิิคอโนเอาวิพรพลสาพรมงงเกันไปแล้วครับเขี่ยข้างล่างทีหนึง่งเลืไม่ได้ครับแกเจาะแรงครับยับรบกวนไว้นี่ถือว่าเป็นสุดยอดของจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ ขึ้นมาก็แหมเสมอไหนเสมอกันเลยครับเมื่อคุณนี้ครแล้วก็โดนอย่างนี้ครับแซมซันนึงโค่นเลยครับกรรมการนับแล้วนะครับและไฟนี้ครับแซมซันโดนเจาะอย่างยืนไม่อยู่แล้วโดนดูครับเหลือแก่ก็ยิงบนเลยครับนี่ครับนับที่สองอือดูครับชูกำปั้นดูกำม,มั่นใจวีรพลสาพรม ผักหลังมีหลายอย่างครับแล้วดูครับอปประคดอปประคดยิงตรงสุดท้ายเราสซมสันก็ยืนไม่ได้ครับแพ้เทคนิเกรลน็อกเอาท์นี่แหละครับื่อตีลังกาโชว์ซะอีกรอบหนึ่งแล้วดูนี่ครับเจาะยางเผลอไม่ได้พันรวโทสเวกปินสินชัยครับมาสอนเบิร์เกอร์รสอนไปก็ชำเลืองฝั่งตรงข้ามมาสอนอยังไง ยกที่สองครับหมดยกที่หนึ่งราคาเสมอน้ําเงินกับเสมอวีระพลท่านผู้ชมอยากกับไฟนี้คือไฟที่สามของมวยคู่นี้นะครับสองไฟที่ผ่านมานั้นเบิกเรก่ังเกงแดงครับเป็นผู้ชนะวีระพลก็มาล้างตาครับมวยนี่ค่าตัวเกือบเกือบสองแสนด้วยกันทั้งคู่ครับสูงสุดได้แสนแปดเท่ากันจังหวะฝีมือครับยังไม่เข้านักไปทางกำลังภายในครับ มีรพนันนเคยแพ้แซมสั้นแล้วก็น็อกแซมสั้นมาเขียข้างล่างเบาๆคู่นี้นี่แหมผ่านมวยชื่อระดับพระการเรียกเฮียมาแล้วทั้งสิ้นเขียนิ่มๆทีนึ่งวางแข้งเบอร์เกอร์นี่ออกแข้งเร็วนะครับน mm ี่เป็น นักมวยที่มีครอบครัวแล้วแลวก็มีลูกแล้วด้วยกันทั้งคู่เลยครับแต่ว่ารักษาเนื้อตัวดีมากครับวีระพลใน,นย่าง26เบอร์เรลดนย่าง27มวยจังหวัดฝีมือนี่ชกได้นานครับและทั้งคู่นั้นเป็นระดับ I q ค180พอๆกันด้วยอัศวินดำจันที่13ธันวาคมที่เพิ่งผ่านมาเองครับซ้ายมือเบอร์กเกิ่ปิ่นสินชัยขวามือวีระพลสาบพรมพิกัด117ปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน นี่คือศึกล้างตาของยอดมวยแห่งจังหวัดฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับคนนี้วีรพลสาบพรมครับแชมเปี้ยนสารุ่น3ามเส้นนะครับ108 112 115กงางเกงสีส้มแดงนี่แชมเปี้ยนเข้มขัดรุ่น112ปอฟอนสองสมัยสองคนนี้เข้มขัด5เส้นนะครับวีรพลน้ำมวยโคร,ราชเบิกเกือกนั้นมวยจากนางรองบุรีรัมในคุณสเสกเป็นสินชัยครับผู้จัดศึกแล้วก็หัวหน้าคณะของเองเกงสีส้มแดง กรรมการตีระครังเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พันเอกบรรจุอ่องแสงคุณแล้วนะครับเป็นกรรมการโกมลพัฒนาพักดีนะครับยกทีหนึ่งเริ่มขึ้นกางเกงน้ำเงินครับวีบระพลสาพรมเข็มขัดสามเส้นกับแชมเปี้ยนสามรุ่นแหวปัดหน้ากางเกงว่าพระการหน้าขลึมนะครับเพราะว่าวีระพลในแกเป็นคนยิ้มยาก